สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามนะครับผม พร้อมกับแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลนะครับผม มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนล พร้อมกับบ้านสมหวังงัวงามนะครับผมโดยผมผู้ทัศน์นะครับผมได้ อัปเดตนะครับ อยู่ คอกงัวตัวเองเนี่ยนะครับพี่น้องนะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพจได้ชมนะครับความวุ่นวายของ สมาชิกของรดาฟาร์มพี่น้องนะครับผม อันนี้น้องข้าวเหนียวนะครับ ลูกไส้ฮุตตันนะครับพี่น้องตนโตได้10กว่ามือพี่น้องนะครับได้10เท่าไหร่นะ12มือนะครับผมนะเจ้า ข้าวเหนียววุ่นวายพี่น้องเบิงสมาชิกรุ่นใหม่นะครับ สายพันธุ์ใหม่ของรดาฟาร์มพี่น้องนะครับวุ่นวาย รวมทั้งหมด5ตัวนะครับผมน้องต้นกล้านี่ตัวใหญ่ขึ้นมาต้นกล้าต้นกล้านี่ได้เดือนนิดๆนะครับพี่น้องนะ ต้นกล้า เอื้อยใหญ่หมูก็คือ น้องสายฝนใส่เมาแล้วครับ ใส่ขลุมเรียบร้อยนะครับแต่งตัวให้เรียบร้อย น้องสายฝนลูกสาว CY 096คุณครับ น้องสายฝนอยู่ไกลครับผมนะ น้องสายฝน ใส่คุ้มเลยพี่น้องนะครับใส่คุ้มให้แล้วนะครับผม สายฝนสายฝน แต่งตัวให้เพื่อนพี่น้องลูกสาว CY 096อันนั้นได้2เดือนพี่น้องนะครับ2เดือนเมื่อ อาจจะครบ3เดือนวันที่20พฤศจิกายนนะครับผมเพิ่นออก20สิงหา นะครับจะครบ3เดือนนะครับผม เนื้อหนังกำลังมากพี่น้องลูกสาว CY 096น้องสายฝน ต่อไปกับน้องต้นกล้าลูกไส้ CY 096คือกัน นะครับผมมี CY 096อยู่2ตัว อ๋อชนกำลังชนกันอยู่ฮุตตันด้วยนะน้องข้าวเหนียวตัวนะ <laughs> น้องข้าวเหนียวอันนี้ตัวนี้น้องต้นกล้า ลูกชาย CY 096เนื้อหนังกำลังมากขึ้นกันครับนะ บ่ทันถึง2เดือนพี่น้อง น้องต้นกล้าอันนี้ ลูกชายฮุตตัน เนื้อหนังมากก้อนหมูพี่น้อง10กว่ามือแน่นนะครับ ตะนอกตั้งท่อล่อนะครับลูกไส้ฮุตตัน อันนี้ ทั้งหมด5ตัว แต่ออกมานี่3อ่ะ อีก2ไปใส่นอกอีก2อีก2มีสมาชิกรุ่นใหม่อยู่5พี่น้อง เกิดความวุ่นวายอยู่ที่นี่วุ่นวายหนอนะรดาฟาร์มพี่น้องรดาฟาร์มอ่ะ ข้าวหอมบ่ออกข้าวหอมบ่ออกน้องข้าวปั้นออกมาลูกข้าวปั้นออกมา เข้ามาลูกออกมาออกมาวิ่งนี่ครับ สายพันธุ์ใหม่ครับสายเลือดใหม่ของรดาฟาร์ม สองสาวกับสามหนุ่ม นะครับสองสาวกับสามหนุ่ม นี่ลูกไส้หุดตันตะนอกตั้งดีครับพี่น้อง10กว่ามือนะครับตะนอกตั้งท่อล่อนะครับผมเนื้อหนังดี แน่นนะครับผม เกิดวันที่ 4 อ้าว วันถึง 10 มื้อนี่ มื้ออื่น 10 มื้อ <laughs> วันถึง 10 วันพี่น้อง อ้าว บ่แม่น ตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้เกิดวันที่ 26 ได้ 10 กว่ามื้อแล้ว ได้ 10 กว่ามื้อแล้วพี่น้อง 10 กว่ามื้อแล้วนะ 10 กว่าวัน ชายฮุตตัน สองตัวลูกสาว CY096 กับลูกชาย CY096 น้องสายฝนกับน้องต้นกล้า อ้าว ข้าวปั้นออกมาแล้ว ข้าวปั้น ตัวนี้ลูกชายสติงเลย์ 201/1 พี่น้อง ลูกชายของสติงเลย์ 201/1 สี่ตัวแล้วพี่น้อง วุ่นวายหนอ สี่ตัวแล้ว <laughs> เหลือตัวหนึ่งน้องข้าวหอมออกใหม่ล่าสุด วันที่ 4 นะครับ บ่ทันถึง 10 มื้อนั่น เพิ่นอยู่กับแม่อยู่ เอ้า นะครับผม นี่คือรดาฟาร์มสายเลือดใหม่เลยพี่น้อง สายเลือดใหม่นะครับ อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร แฟนคลับแฟนเพจนะครับ ได้รับชม สี่แล้วออกมา น้องข้าวหอมออกมาลูก ข้าวหอมออกมาหาพี่ๆ น้องข้าวหอมบ่ทันออกมา นั่น นี่น้องข้าวเหนียวนี่ดื้อเป็นตาหน่ายครับ ข้าวเหนียว อันนี้ต้นกล้า CY096 ข้าวปั้น ข้าวปั้นนี่ต้องได้ป้อนนมครับพี่น้อง แม่เพิ่นบ่มีนม แม่เพิ่นนมไป อย่าเข้าเด้อลูก อย่าเข้า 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 เข้าไปหั่น น้องข้าวหอมแล้ว ออกมาลูก ออกมา ออกมา ออกมาแน่ อย่าลูก อย่า เข้าไปหาแม่ตัวอื่น ออกมาลูก ออกมา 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย วุ่นวาย รดาฟาร์ม รดาฟาร์มวุ่นวายเนาะ <laughs> เข้าไปหากันแล้ว ออกมาลูก ออกมา ออกมา เดี๋ยวให้เพิ่นออกมา นี่ครับ แต่งตัวให้พี่สายฝนนะครับ สายฝนใส่คุ้มนะครับ ใส่คุ้ม ตอนแรกว่าจะให้เพิ่นครบ 3 เดือนก่อนจั่งใส่ ก็มันใกล้แล้วครับ ก็เลยมีโอกาสก็ใส่เลย มาแล้ว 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 เจ้าข้าวเหนียวมาแล้ว ข้าวเหนียวมาแล้ว ไปกินหญ้าลูก ไปกินหญ้าแน่ เข้าไปอีกแล้ว ข้าวเหนียวเข้าไปอีกแล้ว ข้าวเหนียวออกมาลูก ข้าวเหนียวออกมา แม่เขาเดินแน่ ไม่เอานะลูก บ่เอา บ่เอา เข้าไปหาแม่ตัวอื่นแล้ว ข้าวเหนียวออกมาลูก ข้าวเหนียวออกมา ข้าวเหนียวออกมา มา ข้าวเหนียวออกมาลูก ออกมา ออกมา ข้าวเหนียว เออ ออกมาแล้ว นั่นนะ ออกมา ข้าวหอมออกมาลูก ข้าวหอม น้องข้าวหอมอยู่ไหน น้องข้าวหอมอยู่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอย่าเข้าไป ข้าวเหนียวอย่าเข้าไป <laughs> วุ่นวาย ที่นี่วุ่นวายนะ มาแล้วน้องข้าวหอม สมาชิกใหม่ เกิดวันที่ 4 นี่มาแล้วครับ ลูกสาววินเชสเตอร์นะครับ ลูกสาววินเชสเตอร์ เพิ่นมาปิด มาปิดนำกัน ปิดไว้ ปิดไว้พี่น้อง มันสิวุ่นวายเข้าไป ปิดไว้ บ่ให้เข้ามา พุ้นครับพี่น้อง ห้าโตครบนะครับ สมาชิกใหม่ ปิดทุกคอก ปิดทุกคอก โอ้ ปล่อยให้เพิ่นออกกำลังกายพี่น้อง ปล่อยเพิ่นออกกำลังกาย เบิ่งความวุ่นวาย เบิ่งความวุ่นวายนะครับ สายเลือดใหม่ รดาฟาร์ม พี่สาย นำโดยพี่สายฝน ลูกสาว CY 096 น้องข้าวปั้น ตัวผู้ครับ ลูกชายสติงเรย์ 201/1 ต่อมากันน้องต้นกล้า ลูกชายของ CY 096 ครับ เนื้อหนังกำลังมาพี่น้อง ต้นกล้าเนื้อหนังกำลังมา นี่น้องข้าวหอม ข้าวหอม ลูกสาวของวินเชสเตอร์ 096 ฮุตตันครับ น้องต้นข้าวเหนียว น้องข้าวเหนียว อุ้ย สายเลือดใหม่ <laughs> ห้าตัวพี่น้อง อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ มื้อนี้บ้านสมหวังวันอาทิตย์อยู่บ้านบ่ได้ไปไส เลยอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้รับชม เข้าไปคอกเดียวแล้ว วุ่นวายแล้ว เกิดความวุ่นวายแล้ว <laughs> ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล ที่ได้เข้ามารับชมคลิปนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ กดติดตามให้บ้านสมหวังวัวงามให้แน่ เป็นช่องน้องใหม่ กดเข้าไปคำว่าบ้านสมหวังวัวงามครับ ก็จะเห็นคลิปของบ้านสมหวัง ก็กดติดตามให้นำแน่พี่น้อง เป็นช่องใหม่ที่เปิดรองรับการแฟนคลับแฟนเพจผู้เลี้ยงงัวนะครับ คลิปงัวจะลงหั้นครับพี่น้อง ส่วนคลิปควายจะลงบ้านสมหวังชาแนลนะครับผม จะแบ่งกันนะครับผม นี่ครับ อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็น ได้ชมรดาฟาร์มนำกัน ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยให้เบิดหนี้เบิดสินนำกันพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นความวุ่นวายของสายพันธุ์ใหม่ของรดาฟาร์มแค่นี้ครับ สวัสดีครับ